ต้นของกุยช่ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ เป็นพืชที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เริ่มจากตรงนู้นน่ะนิดเดียวเอง ไม่ถึงหรอกพอเพื่อนๆตัดชึบเขาก็จะแตกเป็นกอใหญ่กว่าเดิมแบบนี้ครับ สวัสดีครับพบกับผมนายบ้านนอกครับ วันนี้นะครับก็จะมากับสกู๊ปสั้นๆนะที่ผมจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ดีครับผมที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี่คือผักสลัดนะครับโอเคเพื่อนๆคุ้นตาดีนะครับว่านี่คือผักสลัด แต่สิ่งที่ มันเป็นไฮไลท์นะครับผมที่ผมอยากจะนำเสนอเพื่อนๆวันนี้ก็คือ นี่ครับแต่นั้นมันก็คือ ผักกุยช่ายไต้รางผักสลัดนะครับเอาอีกแล้วนะครับมาในโหมดของผักใต้รางอีกแล้วนะครับรอบที่แล้วเป็น อ่าเป็นผักอะไรนะ รอบที่แล้วเป็นผัก ขึ้นช่ายนะครับผมแต่รอบนี้จะเป็นผักกุยช่ายนะครับผม เรามาดูกันดีกว่าครับผมว่า มันมี ลักษณะเป็นยังไงนะครับโอเคเริ่มต้นนะครับ นี่ครับผมต้นของกุยช่ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ คนก็จะนิยมเอาไปดองนะครับผมหรือว่าจะเอาไปทำ ขนมกุยช่ายที่เพื่อนๆเคย ได้กินกันนะครับผม เนี่ยฮะ สวยงามเลยนะครับผมก็จะมีอยู่อุ้ย
A few moments later.
นี่อันนี้อันที่สามแล้วก็อันนั้นอันที่สี่นะครับ โอเคครับเนี่ยครับผม อ่าผมต้องเล่าเท้าความไปก่อนว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ผมจะนำผักกุยช่ายมาลงใต้รางอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับผมก็ นั่งถอนหญ้านะครับผมนั่งถอนหญ้าอยู่แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า เออเรานั่งถอนหญ้าเนี่ย มันก็เหนื่อยเนาะนั่งถอนหญ้าทิ้งเปล่าๆมันไม่มีอะไรแบบงอกเงยเป็นเป็นเงินให้เราได้เป็นประโยชน์ให้เราได้นึกออกไหมฮะผมก็ นำผักอ่าที่ผมก็ผมก็คิดหา ชนิดของผักที่มันทน ทนต่อสภาพอากาศทนแล้ง ทนไม่โดนแดดก็ได้อะไรเงี้ยผมผมก็มาเจอกับตัวเนี้ยครับผมผักกุยช่ายนะครับผมแล้วผมก็นำลงมาขยายเริ่มจากตรงนู้นครับเพื่อนๆเริ่มจากตรงนู้นอ่ะนิดเดียวเอง ไม่ถึงหรอก ผมก็ขยายมาเรื่อยๆขยายมาเรื่อยๆใช้เวลา ใช้เวลาไม่นานครับผมก็สามารถขยายจนเต็ม สี่โต๊ะได้เลยนะครับผมเป็นพืชที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ และจุดและข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับก็คือ นะครับเพื่อนๆผมเอาเอาเขาลงมาหัวเดียวใช่ไหม เนี่ยเออผมเอาของเขาเอาเอาเอาหัวเงี้ยมาหัวเดียวใช่ไหมครับเนี่ย แล้วเขาก็จะแตกเป็นกอแบบนี้ครับ พอเพื่อนๆตัดชึบเขาก็จะแตกเป็นกอใหญ่กว่าเดิมแบบนี้ครับ อ่าใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้พอเพื่อนตัดชึบเขาก็จะแตกเป็นกอมากขึ้น แต่ต้นเขาจะเล็กลง ซึ่งวิธีที่ดีก็คือเราก็จะขุดเอาหัวของเขาอะ แยกออกไปปลูกใหม่นะครับผมหรือว่าถ้าเป็นอย่างกรณีผมก็ขุดหัวแยกไปจำหน่าย เพิ่มเป็นมูลค่าได้เหมือนกันครับ ขายได้ทั้งต้นแล้วก็ขายได้ทั้งหัวเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับผมดูแลไม่ยาก รดน้ำวันสองวันครั้งก็ได้ครับผม ถือว่าไม่ดูไม่ดูแลไม่ยากนะครับ แล้วก็โรคเนี่ยเรื่องโรคเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยครับ ไม่มี ไม่มีโรคพืชแล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพืชที่ปลูกได้ง่ายมาก ในเรื่องของการดูแลนะครับ ผมใส่แค่ปุ๋ยขี้วัว ต่อการเก็บเกี่ยวหนึ่งครั้ง สมมุติเดือนเนี้ยผม ผมเอาหนึ่งเดือนนะผมตัดชึบไปนะครับ ผมก็เอาปุ๋ยขี้วัวโรยเลย แล้วก็รดน้ำ แล้วก็อีกเดือนหนึ่งผมก็ตัดชึบเอาปุ๋ยขี้วัวโรยแล้วก็รดน้ำมีแค่นี้จริงๆครับวัฏจักรในการดูแลเขานะครับ ไม่ยากเลย สำหรับผักกุ๋ยช่ายนะครับผม โอเค และถ้าหากเพื่อนๆคนใดนะครับ สนใจผมก็ขอฝาก ให้เพื่อนกดติดตามเพจนายบ้านนอกนะครับ ผมไว้นะครับ เพื่อที่จะ ติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอ เทคนิคในการปลูกผักต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่และหากเพื่อนๆคนใดสนใจ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบ ไขข้อข้องใจให้แน่นอนครับผม ก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆนะครับ กด กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่องนายบ้านนอกของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจนายบ้านนอกไว้ด้วยนะครับ ก่อนจะลากันไปผมจะให้ดูภาพรวมนะฮะ อืมสวยงามใช่ไหมครับ เดี๋ยวเย็นนี้ต้องตัดไปดอง สักกิโลแล้วล่ะครับ <laughs> โอเคครับผมนี่ข้างบนก็เป็นผักสลัดของเราเหมือนเดิมนะครับ สวยงามแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการเก็บผักสลัด เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำการเก็บผักสลัดแล้วนะครับ ส่วนนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวท่านเพื่อนคนใดสนใจ ผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับ